สำหรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานประกรรมฐา,านแล้วสับว่าอิมาหังพระกวาตะพาวังตุมหากังปริจจชามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตามอุมบาสกรุบาสิกาก็ตามจำถ้อยคำนี้ไว้ให้มันดีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคำมอ,มอบกายถวายชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งก็ได้กับศีลเอวินัยก็ดีศีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้าให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องตนอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชน ตางบิสุสมันนุุมบาสุกุมบาสิกาตั้งใจว่าให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยเกิดความร่ารรอนที่ประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสมได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลภ โลภอย่าจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียาบาทจองร่างจองผลานซ,ซึ่งกันและกันก็ดีหรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดี <c oughs> สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้า ทรงให้เราละเสียจะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ประกาศตนไวามาหังพระกวาตภา,าวังตุมหากางปริจจามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลัน้นความรักในระหว่างเพศ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความโลภอยากจะร่ำรวยความโกรธความหลงคำม,มาอดกลั้นี่หมายความว่าทำจิตเป็นสมาธิได้แก่อารมณ์เป็นฌานฌานโลกีเมียมน่าแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปมาอดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้าหันกินเลสทั้งสามรายการที่เรีว่าสีข้อนี้ ราคะกัโรภะโลภะ,ะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้นพยายามห้ามหันมาให้มันหมดสิ้นไปจงทําตัวทําใจให้ประกอบไปได้วยความสุขในด้านของความดีหวังว่าท่านหลายคงจะไม่ไม่ลืมบทข้อนี้ ซึ่งบัดแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกทีฉะนั้นขอท่านนัหลายโจงทรงไว้ซึ่งความดีสิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไปอย่ารื้อฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บรรนามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระจินสีบริรัมสตร์สสนาสมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทำได้ดีจริงๆเนะี่ยเขาไม่ลืมคํานี้ให้คํานี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาในเมื่อมันกล้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตเรามีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความเพียมบาดจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นหรือเปล่าจิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วข้อในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิตตามพระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาจทยาตานังจึงแปลเป็นใจความว่าจงกลา่าวโทษโทษจ์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าเรืองคิดว่าเราดีถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อน,นั้นต่อแต่นี้ไปก็จะพูดถึงอนาปานุสติกรรมฐานเวลานี้เรากำลังศึกษาอนาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> แล้วสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยวมันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอานาปานุสติกรรมฐานได้กรรมฐานนี้มีนิมิตรหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกน,นลมให้ใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทำงานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมแต่รู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติอารมณ์ของความหลงในการมะคุณห้ามมันก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มีม <c oughs> ันจะหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะว่าจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก เป็นนว่าจิตของท่านเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเขาได้โปรโดทราบที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชั่วก็จิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของ พรสูดาบันความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปยังกันมาฟังกันทุกวันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจำไว้ด้วย <c oughs> ว่าคำว่าประสูนาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบันแล้วหรือ,อยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่มีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีอะไรนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในประธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคำสั่งสอนของท่านมีศิลห้าเป็นบริมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวั่นไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขายันดาจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบัหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิดที่เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้ขึ้นหนึ่งสากายทิฐิแบบเมาก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระจินสี จะกระั้งมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในประธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะครวาวัมีศีลห้าบริสุทธิสนน์สมเดมีศีลสิบบริสุทธิ์ พระมีสินสงร้อยี่สิบริสุทธิ์จิตมีความรักะนิพาน์เป็นอารมณ์คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการะนิพานธ์อารมณ์ขั้นต้นของเบโสนดาบันเพียงเท่านี้มันยากนักหรือได้วความจริงสำหรับคนชั่วย,ยาก สำหรับคนดีไม่ยากเพราะว่าคนชั่วนะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทันนองตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวตอนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธินึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทำยังไงเวลานี้เราจะเดินอนาปานุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรใช้อนาปานุสติกรรมฐานเป็นวิปัสนาญาณเครื่องควบคุมอนาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าจะภาวนาก็ภาวนาว่าพุโทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีขนาดที่เราภาวนาว่าพุโทโธเมื่อรู้ลมให้ใจเขาออกปัญญามันเกิดทำไมจงว่าปัญญาเกิดเพราะเพราะจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิดถ้าปัญญาของพวกท่านทั้งหลายไม่เกิดก็สแสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าจะถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌานไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมดนี่ถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็านแสดงวจิตไม่เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำนะครับการศึกษามีวัดเราแห่งเดียวที่รับฟังคำสอนเป็นปกติแต่ถ,ถ้าว่าเป็นที่น่าเชื่นาาอยู่นิดหนึ่งบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จนกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่วนี่ถ้า,ารมใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก็นึกถึงตรงน,นี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำต่ไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุข สำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตหยาบมีจิตเลวมันจะรู้สึกถึงคุณของต้นไม้ดินน้ำชั้นใดสำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกันอยู่กับคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะท่งความเป็นประสงนาบันได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตักใจถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเลวเต็มทีความเป็นพระไม่มีความหมายความเป็นเนนไม่มีความหมายความเป็นอมบาสกุมบาสิกาไม่มีความหมาย เรามาพูดกั่ถึงคนที่มีปัญญาเวลาเขาจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกเขาก็จะนั่งคิดว่าร่างกายข้าเราหยู่ที่ทรงอยุ่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสาหารอาหารคือลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นสําคัญสําหรับเกาลิงเวลาหารอาหารคือคาข้าวก็มีความสําคัญ มนโนสัญเจตนาหาหอาหารที่เราต้องการตามอารมณ์ของใจก็มีความสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราให้ใจเข้าแล้วเราไม,าใใออมา่ให้ใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายนั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่ืน่อเราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์ก็ไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสงควรไหมการที่เราไม่สร้างความดีเราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อชาตินี้เราทุกชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไงวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไงว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่นเป็นอันว่าเราก็บรรนามตัวเราเองค่อยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามคุณกามคุณของเรา ฟุ้งซ่านไหมจับจุดที่เราโลภความโลภเรามีความโลภไหมจับจุดที่ใจเอามาหิธททร,ร้ายมีความโรกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไปอยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่ากิรร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากท่านองตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนยอดสำหรับพระโสดามันเราก็หันกลับไปทีว่าเอ๊ะที่เรามันจะตายแล้วนี้ท้ายใ,ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหรือว่าให้ใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายแล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงที่เมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพะนิพนานในเวลาตายในเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรมไม่เมีลมของความชั่วความจริงในโสนดาบันยังมีโลกธรรมติดอยู่มาก แล้วก็ถอยหลังไปดูโอหนอชีวิตของเราก็คนดีชีวิตเขาพวกคนอื่นก็ดีไม่มีการทรงตัวเส้นเลยจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นานอายุอยู่นานเราก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเราแล้วว่าเกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหม ถ้ามีก็สแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันจะพลันตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้อันนี้จับอนาปานุสติให้ดีที่เราโอหนอลงให้ใจนีเป็นที่พึ่งชั่วคราวสำหรับเราถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไรเราก็ตายนี่ชีวิตของเราต้องตายแน่แต่แต่ว่าท่าปกติเรามีความรู้สึกชั่ว จะชั่วตรงไหนก็ตามเราปัจจุบันเราก็มีทุกข์ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสียก่อนอันดับแรกถือลมให้ใจเขาออกเป็นสำคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นานไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานเช่งก็ตาย เมื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่พบสู่ชาติตามความดีด้วยความโชคของฉันแต่การสู่พบสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็มไปด้วยความโกรกะวายของใจเป็นอันว่านับแต่ตบ,บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่มีความประมาทในชีวิตอารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดีเมื่อจิตของเราดีเมื่ออยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดีถ้าเราทำความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมาติมาเตียนเรา ที่นี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหนผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจ้าในความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ที่นำเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนำเราก็คือพระอริยสงฆ์เป็นอันว่าทั้งสามจุดนี้ เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาติดในพระพุทธเจา้าเกาติดในระธรรมเกาติดในประสงค์ความจริงเมื่อก่อนผมก็พูดืลองเกาะติดมาแล้วติดจริงๆเกาติดในรมนานา,นาปานุสติกรมฐานไม่ยอมให้รมบ้างจะาอนาณาปาไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิต ถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามาติดเจรนาปานาณาปานุสติ <c oughs> ติดเนีลมให้ใจเข้าใ,ใจออกถ้าใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไงถ้าเราจะทํางานก็จับลมให้ใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตทรงตัวเอางานเป็นสรณะเอางานเป็นที่พึ่ง เหมือนกับพระที่กำลังทำงานอยู่นี่ภานะที่เราใช้มันเก่าไปสีไม่เหมาะสมพอเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นีอนิจจังความจริงสีนี่มันดีเขาทำคนทำก่อนก็เห็นว่าสวยแต่เวลานี้มันเศร้ามองเพราะอะไรเพราะการเวลาผ่านไป มันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกาลสมัยเราก็ต้องทำใหม่ให้มันดีแต่คำว่าดีที่เราทำใหม่มันก็ไม่ดีตลอดการตลอดสมัยสีเก่ามันสลายตัวได้เสื่อมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนั้นเมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ช้ามันก็สดมันก็สมมันสดมันโสไปุทวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวันไม่ดีสุดสีก็ใช้ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนกันไม่ช้ามันก็พังนี่เป็นอันว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปา่าลมให้ใจเข้าให้ใจเข้าไปแล้วแล้วเราก็ให้ใจออก เวลาให้ใจออกแล้วเะให้ใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม่ที่ร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ความจริงความตายมันมีทุกวันเวลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้นแต่ที่มันอยู่กันได้ก็าอาศัยสันตติคือการเสืบเนื่องติดต่อ การติดต่อซึ่งกันและกันในระหว่างระ,ระหว่างระหว่างอาหารสำหรับอาหารคือคำข้าวช่วยเสื่อมให้ร่างกายโตขึ้นเืลอทรงตัวสำหรับอาหารที่มีความสำคัญคือผัดสาหารได้กระลมให้ใจเข้าออกเป็นการให้ชีวิตทรงอยู่แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าไม่ช้ามันก็สลายตัว เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีลเกาะติดศีลจะติดได้ยังไงเกาะให้ดีจริง,รงๆก็คือเกาะพรหมีหารสีจิตมีเมตตาความรักในคนสัตว์อยู่เสมอไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเรา กรุณาจิตมีความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกูลให้คนอื่นไปมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจิตมีความรักความสงสารสิ้นขาดไม่ได้ต่อไปจิตมีเกือมุตตาอุเบกมุตตตาคือความยินเอาจิตอ่อนโยนไม่มีอารมณ์อิจฉาดิศสยาบคุคคนอื่นเห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้น ไม่ใช่อย่าไปจุเวนนั่งอิจฉาดติยาความดีของบุคคลอื่นเป็นอนั้นว่าเราพอใจในความดีของท่านเขาดีเราพลอยดีใจด้วยดีใจแล้วก็ทำตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เดือดร้อนเจอคนดีเมื่อไรชื่นใจเมื่อน,นั้นนี่เป็นลักษณะของพรมีหารสี่ อุเบกขาวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทบกระทัทง่งจะเป็นคำนินทาหรือคำรัเสรรงก็ช่างลาบจะมีหรือไม่มีก็ช่างลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมันที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าจิตใจขวัญดานท่านหั่งหลโดยทนนาจิตทรงอยู่ในพรหมริหารสี่ประการ เรื่องความเป็นประสงดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่านทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเรื่องความเป็นประสศดาวาดาบันก็เป็นของเล็กเพราะประสดาบาดาันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีความสำคัญอยู่ที่ศีลถ้าว่าศีลของเราบริสุทธิ์ก็มีความเป็นประสดาบันได้ นี้ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทางสองประการแม้ไม่มีมุตตาเบคขาก็ตามสิ่งของเราก็บริสุทธิ์แล้วก็จะ,ะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเองความจริงความดีที่เราทำเราทำเพื่อเราเพื่อเรามีความสุขยังขอทุกท่านหวังความเป็นประโสดาบัน ขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตายพิจรารณาความดีเข้าไว้ทรงพรหมิหารสีให้ครบทนเมื่อพรหมิหารสีครบโดดทบท่วนเพียงใดชื่อว่าท่านหลายทรงศีลบริสุทธิ์แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพนิพพานเป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสำหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพรหมคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพา,อานอรบรรดาท่านอย่างายมองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบรษัท,ทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก ได้ใช่อ,รอรารมณ์พิจารณาหรือภาวนาก็ได้ตามอัิยาศัยเดินเที่ขออยู่ในอริยาบทตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอัิยาศัยของท่านจึงกว่าว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร